เฮียจะจิกหนอนกูซะแล้ว แล้ว ครับ คุณครับ เห็นเป็นตัวจังกูไม่เอาก็ได้
เอ้ย กูก็ได้ไม่ยาก
เฮียดึงซะจริงจัง คุณครับ คุณชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวมึงเอาไปเล่นบ้านไปอ่ะกูดูให้
อะไรอะดังงุดเลยเมื่อกี้เนี้ย
กลับไปกูไม่เคยเหลือเท่าเก่า ชื่ออะไรคะ
หนูเหรอพี่
ครับ
หนูเป็นลูกครึ่งนะพี่นะ
ชื่ออะไรคะ
หนูมีชื่อว่าฮิมเมนฮุน
แขกฮีเมนฮืน
แขกพ่อมึงไปเกาหลี
เฮียตบได้ไม่ปรึกษากูเลย
หนูมีชื่อว่าฮิมเมนฮุน
ฮีเมนฮืน
ค่ะ
ของกับผมเลย
อุ้ยพี่ก็ไปเกาหลีเหรอคะชื่ออะไรอะ
ครับผม อับดุลราฮิม
มึงอะจังไรวะกูอีก
มือไวจริงๆคุณครับมาเล่นสีซอดีกว่า
พี่สิงโต
สีซอพี่เป็นซอตัวผู้นะมันซอตัวเมีย
ทำยังไงอะคะไม่เคยเห็น
ตั้งคันซอก่อน
ว้าย ว้าย
ตั้งคันซอ
พี่ขา
อะไรคะ
หนูเกรงว่าถ้าหนูทำขาอย่างนั้นน่ะ
นี่ไง
เส้นพรหมจารีหนูจะขาด
รุ่นมึงเหลือแต่ผมเช็ดตีนแล้ว มาจารีไม่เหลือเหลือแต่ตาจาโบ เชิญเชิญเดี๋ยวไปคันซอนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนะคะพี่หนูเป็นผู้หญิง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เหลี่ยมดีกว่ากูอีก ทิปกับตัวผู้เทียบเสียงกันอู้
และผู้หญิงอะพี่
ตัวเมียแหลมเลยอี อู้
อะไรวะ
ตัวผู้กับตัวเมียอยู่คนละฟาก อย่ามาปนกัน
หนูไม่เคยอะพี่
มึงก็อยู่คนละฟากไงต่อมาเทียบเสียงเทียบเสียงก่อนอู้ ซอมึงจะกัดขากูแล้ว
อะไรวะ
มึงยี่แน่
พี่ได้ไหมได้ไหม
มึงได้
ได้ไหม
กับตาเบิ้มมึงแน่วันเนี้ยมึงตาเบิ้มหามาเลยนะ ทำไม
จะบ้าเหรอ
ทำไม
มึงมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อ่ะขอโทษ
นี่ความลับกูแตกหมด
ได้แล้วเหรอ
สองครั้ง ถึงได้หากูมาไง เบอร์ไม่ค่อยไหวตาโชคขาด หมดก้าวเรียกแม่
แม่เขาตีเลยเหรอ อู้ไอ
อ่ะ
อู้ อะไรนะอะไรนะโอ้นอนอโอ้นอนอนวลเยเอยเอยเอยตีตี อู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 
พี่บอกด้วยตอนไหน
อูอู อูอูอู
บอกด้วยบอกด้วย
อี
อะไรวะ
มึงไม่ต้องห่วงนะไอ้เหี้ยตีกอง หาพ่อไม่ใช่กองยาว อ่า เอาอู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  อู เล่นตัวตีนอย่างนี้ อีเจ๊ผายพรพันถึงไม่มีงานเพราะมึงไงเนี่ย ตีพ่อมึงอย่างนี้มึงตีสายกูแล้ว อุ้มเธอดีกว่า แล้วนั่นรั่ว
จริงเหรอพี่